และตอนนี้ก็มาถึงไวยากรณ์ตัวที่ 23 กันแล้วนะคะ นั่นก็คือ คุไร กุไร คุไรดะ กุไรดะ นะคะ เราคงเคยได้เรียนกันมาแล้วนะคะว่าคุไรหรือว่ากุไรเนี่ยมีความหมายว่าประมาณในชั้นต้นนะคะ แต่ว่าสำหรับไวยากรณ์ตัวนี้เนี่ยคุไรหรือว่ากุไรเนี่ยไม่ได้มีความหมายว่าประมาณ แต่เป็นการใช้ในการแสดงระดับ นะคะ เป็นการแสดงระดับของสิ่งที่เราพูดถึงนะคะ ในข้อที่เราจะเรียนกันนี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ความหมายด้วยกัน ซึ่งเป็นการแสดงระดับทั้งคู่เลยนะคะ ไปที่ความหมายแรกกันก่อนนะคะ จะมีความหมายว่า ขนาด จน เท่านะคะ จะเป็นการใช้แสดงระดับของสภาพสภาพหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ประโยคตัวอย่างนะคะว่า มันมีความหมายยังไง มันมีวิธีการใช้ยังไงนะคะ เพราะว่าอธิบายแบบนี้คงไม่เข้าใจขนาดจนเท่าอะไรของเธอนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ประโยคตัวอย่างจะเข้าใจมากกว่า แล้วก็ อธิบายไว้ล่วงหน้านิดนึงก่อนแถมนะคะ อีกความหมายหนึ่งนะคะ เป็นการใช้แสดงระดับเหมือนกัน แต่เป็นระดับเหมือนกับว่าวิธีการพูด ว่าคุไรหรือว่ากุไรเนี่ยจะเป็นการแสดงระดับที่ผู้พูดมีความรู้สึกว่า อย่างน้อย มีความรู้สึกว่ามันน้อยนะคะ ทีนี้กลับมาที่ไวยากรณ์ความหมายแรกกันก่อนนะคะ ความหมายนี้ จะมีวิธีการเชื่อมคำได้หลายแบบด้วยกันค่ะ วิธีการเชื่อมคำนะคะ จะสามารถใช้ dict form ใน form adjective い adjective นะ แล้วบวกด้วยคุไรได้เลย หรือว่าคุไรก็ตามนะคะ บวกได้เลย แต่ว่าที่อยากให้สังเกตเนี่ยนะคะทำดอกจันไว้คือคำนามค่ะ คำนามเนี่ยบวกคุไรได้เลยเหมือนกัน นะคะ ไม่ต้องมีดะอะไรทั้งสิ้นนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น adjective นะ adjective いใน form dict form เนี้ยค่ะ ก็ตามปกติ อย่างเช่น adjective นะก็มีนะนะคะ แต่คำนาม เอามาเฉพาะคำนามและบวกคุไรนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังนะคะ ทีนี้เนี่ยเราไปดูที่ประโยคตัวอย่างกันค่ะว่าความหมายนี้ใช้ยังไงนะคะ วิธีการใช้ก็คือไปอันแรกก่อนค่ะ เป็น คำกริยาในรูป dict form นะคะ彼女は会社を辞めるくらい母の病気が心配している。彼女は会社を辞めるくらい母の病気が心配しているนะคะ ประโยคนี้ก็จะมีความหมายว่า ขอโทษค่ะ หล่อนเนี่ย เป็นกังวลนะคะ อาการป่วยของแม่ เสียจน แทบจะ ลาออกจากบริษัทเลย นะคะ ก็คือ หล่อนเนี่ย verb ข้างหลังนะคะ ภาคแสดงด้านหลัง หล่อนเนี่ยเป็นห่วงอาการป่วยของแม่ เป็นกังวลอาการป่วยของแม่ เป็นกังวลมากขนาดไหน เราไปดูที่ระดับของความกังวลกันค่ะ ระดับของความกังวลของเธอก็คือเป็นกังวลมากเสียจน จะลาออกจากบริษัทแล้วเนี่ย นะคะ นี่คือ คุไรที่ใช้ในการแสดงระดับ นะคะ ด้านหน้าการแสดงระดับก็จะเราก็สามารถใช้เชื่อมได้ทั้งหมดอย่างที่บอกนะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็น dict form ใน form adjective い นะ หรือว่าคำนาม ต่อไปเราไปดูที่ adjective い กันบ้างค่ะ今日はなんとなく寂しいくらい静かです。今日はなんとなく寂しいくらい静かです。นะคะ ประโยคนี้ก็จะมีความหมายว่า วันนี้เนี่ย ทำไมก็ไม่รู้ なんとなくนะคะ วันนี้เนี่ยทำไมก็ไม่รู้ มันเงียบมากซะจนรู้สึกวังเวงเลยอะ จะเห็นไหมคะว่าเนี่ยวันนี้ เงียบมากเลย เงียบนะคะ เงียบขนาดไหนล่ะ ไปดูที่ระดับค่ะ วางไว้หน้าคุไร เงียบจน รู้สึกวังเวง นะคะ ต่อไปค่ะ ไปดูที่ adjective นะกันบ้างค่ะ松本君は何もやっていなかったのに掴まれてかわいそうなくらい悲しそうです。松本君は何もやっていなかったのに掴まれてかわいそうなくらい悲しそうです。นะคะ ประโยคนี้ก็จะมีความหมายว่า มัตสึโมโตะคุงเนี่ย ทั้งทางที่ไม่ได้ทำอะไรเลย นะคะ แต่กลับถูกจับ ก็เลยท่าทางจะดู เศร้าสร้อยมากซะจนน่าสงสาร นะคะ ท่าทางเศร้า ท่าทางเศร้าขนาดไหนไปดูที่ระดับกัน ท่าทางเศร้าของเขาเนี่ยเศร้าซะจนน่าสงสารเลย นะคะ อันนี้ก็คือระดับของเขา นะคะ ต่อไปเราไปดูกันที่คำนามบ้างว่าใช้ยังไงนะคะ อย่างที่บอกให้ระวังไว้เมื่อกี้นะคะว่าคำนามแล้วบวกด้วยくらいได้เลย ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ彼くらい金持ちになれば世界旅行ができるだろう。彼くらい金持ちになれば世界旅行ができるだろう。ประโยคนี้ก็จะมีความหมายว่า ถ้ารวยเท่าเขาแล้วก็นะ คงจะไปเที่ยวรอบโลกได้ล่ะ เห็นไหมคะ ถ้ารวย 金持ちになればถ้ารวย รวยขนาดไหนล่ะ รวยเท่าเขา อันนี้คือระดับของความรวย เขาคนนั้นอาจจะเป็นบิลเกตก็ได้นะคะตรงนี้ แต่เราไม่บอกว่าเขาเป็นใคร แล้วก็ถ้ารวยเท่าเขาแล้วก็คงจะไปเที่ยวรอบโลกได้ ก็คงจะรวยเยอะอยู่นะคะ จะเห็นได้ว่าคุไรตรงนี้ไม่ใช่ประมาณนะคะ เพราะฉะนั้นก็ หลังจากที่ได้เรียนตรงจุดนี้ไปแล้ว ก็หวังว่าคงจะทำข้อสอบในส่วนของくらいくらいได้นะคะ เมื่อเจอในข้อสอบวัดระดับ2ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเรียนความหมายที่2กันต่อนะคะ ซึ่งเป็นการใช้แสดงระดับเหมือนกัน แต่เป็นระดับที่ผู้พูดมีความรู้สึกว่ามันมีค่าน้อย